อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะทุกคน ตอนเช้าอากาศจะหนาวๆ กิจวัตรประจำวันค่ะ ตื่นมาก็ต้องนึ่งข้าว บรรยากาศฮอบๆเฮือน อันนี้ฮั้วเฮือนเขาเจ้าเด้นี่ ฮั้วเฮือนหลังนั้น ต้นทับทิม พระอาจารย์เพิ่นส่งมาให้แต่จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นส่งมาให้ปลูก กำลังใหญ่แล้ว ตอนแรกเบี้ยน้อยๆ ดอกทองอุไร สวยจัง สบายดีทุกคน มาພົບມາພໍ້ກັນยามเช้าๆเนาะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดเวียกแล้ว เฮากะสิเข้าไปในเมืองเด้บาดนี้ สิเข้าไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่ในเมืองเด้ มีประเด็นก็คือมี FC เนาะ เพิ่นอยากเห็นอีแม่ ว่าแม่ลาวเป็นแนวใด เพิ่นอยากเห็นว่าแม่เฮาเฮ็ดหยังอยู่ ດຽວເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງເລີຍເນາະ. ກ່ອນເຮົາຊິເຂົ້າໄປໃນເມືອງ ເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງອີ່ແມ່ກ່ອນວ່າລາວເຮັດຫຍັງຢູ່. ໄປເລີຍ. ເດ້ ຜູ້ໃດຢາກເຫັນອີ່ແມ່ພຸ້ນນະ ยายพอ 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 นี่คือท่านแม่ค่ะ
สวัสดี
ยกมือด้วยสิคะคุณแม่
<laughs>
ເຮັດຫຍັງຢູ່?
ກວາດຂີ້ເຫຍື້ອ ເສຍຫຍ້າຂີ້ເຫຍື້ອອອກ ມັນຮົກ ຢາກໃຫ້ມັນແປນ.
ຂະຫຍັນ ຂະຫຍັນ.
ຢາກໃຫ້ມັນແປນ ເດີ່ນບ້ານເດີ່ນເຮືອນ ມັນບໍ່ງາມ ແລ້ວມັນມີຂີ້ເຫຍື້ອ ແລ້ວມັນບໍ່ສວຍບໍ່ງາມ ຢາກໃຫ້ມັນແປນ.
ຢູ່ກັນສອງຄົນກັບແມ່ <laughs> ສອງແມ່ລູກ. ພຸ້ນນະ ລາວເຮັດແປນເບິດເລີຍ ຫຍ້າແຖວນີ້ຈົນຊິບໍ່ມີຈັກຕົ້ນ ພຸ້ນນະ.
ເຮັດງົກໆໂງ່ໆຢູ່ນີ້ແລ້ວ. ແນວໃດກໍເຮັດໄປ ສ່ຳເຮັດໄດ້ ຄັນໄປແຮງຫຼາຍກໍໄປບໍ່ໄດ້.
ເປັນແນວໃດຄວາມຮູ້ສຶກລູກສາວເພິ່ນເປັນຢູທູບ ໂອເຄບໍ່? ว่าไงคะคุณแม่ <laughs> ເວົ້າບໍ່ເປັນຊ້ຳລາວອະ <laughs> ຈຳຄວາມຮູ້ສຶກ ເພິ່ນຊິບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາຢູ່ນຳເພິ່ນເດ້ ບັດນີ້ລູກສາວຊິຫາຄລິບ ບັດທີນີ້ເພິ່ນຊິໄດ້ຢູ່ບ້ານຜູ້ດຽວແລ້ວບາງເທື່ອ. ແຕ່ກໍເບິ່ງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະຈ້າ ເບິ່ງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາເຂົ້າໃຫ້ກິນເຊົ້າແລງຄືເກົ່າ ຢູ່ກັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ສອງແມ່ລູກ.
ກິນແລງ ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍແລ້ວ ຄັນລູກມີວຽກແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນໄປ ກາງເວັນນະບໍ່ໄດ້ສົນດອກ ຍາມມື້ແລງກັບຍາມມື້ເຊົ້າ ກິນເຂົ້າເບິດເທົ່ານັ້ນ.
ມີ FC ເພິ່ນຢາກເຫັນອີ່ແມ່ນະ ວ່າເພິ່ນລາວເປັນແນວໃດ ຢາກເຫັນວ່າເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ແຕ່ລະມື້. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຊິນປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃນກ້ອງກໍເຮົາກໍຍັງເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍເປັນຄືເຂົາເຈົ້າດອກ ເຮົາກໍພະຍາຍາມເຮັດໄປຫັ້ນລະ.
ຫາເປີດ
ຫາກັບແມ່ນ ຫາກັບເປີດ.
ໂອ້ຍ ຢາກເຫັນກັບມັນບໍ່ເປັນຕາເບິ່ງດອກຄົນນີ້ ອັນມືກະຍົກໄຫວ້ກະບໍ່ໄດ້ ລົບກະບໍ່ໄດ້ ສັ່ນທົດໆທົ່ວໆ.
ຕອນນີ້ກໍຍັງໄຄໄດ້ນີ້ ລາວຍ່າງໄດ້ຢູ່.
ອັນນີ້ໄຄແນ່ ຄ່ອຍຊັກມາຄັນເທົ້າຍ້າຍໄປໄດ້.
ພຸ້ນນະ ຄວາມລາວໄປໄດ້ຂອງລາວ ແປນເບິດເລີຍ ລາວຊິກະວ່າລາວຊິບໍ່ເອົາຫຍ້າໄວ້ຢູ່ໃນເຮືອນເລີຍນະ.
เฮ็ดไป ได้นั่งอยู่ก็อยากเฮ็ดอยากทำ นั่งเสียหญ้าแล้วก็ฮุบขี้เหงื่อ
เสียไปไสอันนี้นะอิหยังอยู่ในคุ
บ่มีมันเบิดแล้วเอาไปถอกเลย
อ๋อ ย่างคือเด็กน้อยจึงจะจึงจะหั่นล่ะ
ย่างแห้งก็บ่ได้ ย่างแห้งก็สิล้ม พอย่างไป
ให้เห็นเต็มๆเลยเด้อผู้ใดอยากเห็นอีแม่ เราอายุ74ปีแล้วอีแม่น่ะ
เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปซำนี้แหละ คันนั่งอยู่ซื่อๆพะจักเฮ็ด ลูกเต้าเขาก็บ่ให้เฮ็ดดอกหากอยากเฮ็ด
ความขยันค่ะคุณแม่ทำไปเลยค่ะเก็บค่ะขยะเก็บ <laughs> นี่ไง
เก็บไปนี่แล้ว
ค่ะ
มันหกมันเหือเก็บ
เขาว่าเฮาน่ะเป็นแม่อีแม่ได้เนี่ยอีแม่น่ะเป็นลูกสาวเฮา
ไปว่า
<laughs> เอาเขาเจ้าว่าเด้ตอนที่เขาเจ้าถามว่าผู้ใดนี่นะลูกผู้ใดนี่เขาเจ้าว่าโอ้ยอันนี้น่ะแม่ของอีแม่แม่ของยายพ่อเขาว่า คุณแม่ชื่อพอลีนะจ๊ะชื่อเหมือนเกาหลีเลยค่ะคุณพอลี คุณยายพอลี
ไม่เคลียร์มากค่ะมันไกลก็ได้ ขวดเอาแล้วก็ไปทิ้ม บาดได้ไปบ่ได้แล้วก็ ป้าอยู่นี้บาดมันไปได้จังเอาไปอีก
ลกลกเข้าไปผู้เฒ่า บ่มีแนวเฮ็ดลกแต่หญ้าแต่เครือ เอาจนรถเอาจนมันแป้นหุ่นย่างไปเจ็บตีนก็บ่ว่ากัน
เกิบก็ใช้บ่ได้ เกิบคีบก็ใช้บ่ได้มันหลุดตีน ถ้าเกิบชุบใช้ได้ถ้ามันเบาถ้ามันหนักก็ใช้บ่ได้ ทกขาบ่คืน ของบ่มีไผเนาะอยู่แต่กับลูกสองคนนี่บ่ได้มีไผ
มีสิมีเยอะแยะ แต่ว่าเขาเจ้าก็อยู่ครอบครัวไผครอบครัวมันหั้นนะแต่ว่าคนที่เหลือที่ยังบ่ทันได้แต่งงานก็มีแต่เฮายังบ่ทันได้แต่งงานหั้นนะ ก็เลยมาเบิ่งเพิ่น
เออก็ลูกมันก็หลายอยู่นั่นแหล้วมันหากอยู่เฮือนไผชาติมันอยู่บ้านนั่นบ้านนี่เนาะ ผู้อยู่กับแม่ก็มีผู้เดียวนี่แหล้ว
จ้าได้เฮาก็ไปเท่าได้ผัวเฮาก็จะไปอยู่นำผัวเฮาพุ่นใด
อือ
ไปอยู่นำผัวพุ่นแล้วไปแล้วก็บ่ลืมดอกเอาไปอยู่นำ บ่ถิ่มบ่ปะดอก เหลือแม่ผู้เดียว เอ้า คันซั่นก็จบลงส่ำนี้แหล้วเนาะแม่ เดี๋ยวเฮาสิไปในเมืองต่อ ไป ยกมือบ๊ายบายสิคะ สวัสดีค่ะหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะค่ะ พูดไทยหน่อยสิคะ เผื่อ FC ท่านฟังรู้เรื่อง
พูดไม่เป็น
นะ <laughs> พูดไม่เป็นว่าซะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นพูดไม่เป็น ก่อนสิจบไป อีหยังเกาะ อันเว้าอีหยังเกาะ เพิ่นเว้าไทย ดึกค้อนใส่หมานะ หัวจะว่าเจ็บท้องเจ็บไส้ <laughs> เจ๊ เจ๊ หมามันโตนลงข้าว ผมเลยดึกค้อนใส่หมา <laughs> อยากหัวเด้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะ ยิ้มใส่กล้องงามๆ ให้แหน่ยาย ยิ้ม ยิ้มสวยๆ
สวยเลยไหม เบิดตอนนี้
โอเค